สืบเนื่องจากการที่พรรคก้าวไกลประกาศชัดเจนในการผลักดันให้นายกรุณพลเทียนสุวรรณหรือเพชรเป็นผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขตเก้าหลักสี่จตุจักรยกเว้นแขวงจตุจักรแขวงจอมพลของพรรคก้าวไกลแทนผู้สมัครรายเดิมปรากฏว่าเจ้าตัวได้ลุยเดินหน้าลงพื้นที่เพื่อพบปะประชาชนต่อเนื่องโดยการรับฟังปัญหาพ่อค้าแม่ค้าตลาดทุ่งสองห้องและพี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณริมคลองเปรมประชากรโดยมีนายวรวัฒน์รักวงศ์อดีตว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตเก้าพรรคก้าวไกลร่วมลงพื้นที่ด้วยต่อมาปรากฏในโลกโซเชียลมีการขุดคุยรวบรวมพฤติกรรมในอดีตของเพชรกรุณพลที่ออกมาทวิตข้อความหลายประเด็นเกี่ยวเนื่องกับปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสการจัดหาวัคซีนโควิดกระบวนการยุติธรรมต่อการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงรวมถึงการใช้ถ้อยคำในลักษณะบิดเบือนก้าวล่วงจนชาวเน็ตต่างออกมาตอบโต้เป็นข้อๆโดยการเหน็บแนมข้อความทวิตจากวิธีคิดเพื่อสะท้อนคุณสมบัติส่วนบุคคลของผู้สมัครสสก้าวไกลคนล่าสุดได้อย่างมีสีสัน อาทิ การยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวคดีอาญาต่างๆในศาลยุติธรรมสามารถดำเนินการได้ตลอดทุกวันแบบไม่มีวันหยุดซึ่งเป็นการยกระดับคุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาและจำเลยเรื่องการขอปล่อยชั่วคราวในทุกขั้นตอนทั้งชั้นฝากขังชั้นพิจารณาชั้นระหว่างอุทธรณ์ชั้นระหว่างฎีกาและในคดีอาญาทุกประเภทเข้าใจผิดเรื่องการฉีดวัคซีนร้อยล้านโดสต้องฉีดวัคซีนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประเทศโดยอาจไม่ได้ศึกษาก่อนว่าเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีประเทศไหนฉีดวัคซีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยไม่มีวัคซีนที่รองรับได้ทุกช่วงวัยของประชากรและไม่มั่นใจในจำนวนวัคซีนของรัฐบาลมีความสามารถในโซเชียลใช้แฮชแท็กสื่อสารได้เก่งเช่นแฮชแท็กผนงรจตกมกับนายกใช้แฮชแท็กรัฐบาลเฮงซวยเพื่อเป็นการขับเคลื่อนสังคมอุดมปัญญาไม่ใช่การสร้าง hate speech หรือชี้นำผู้คนและมีความศรัทธาในผู้นำที่บริหารประเทศในอดีตคนหนึ่งจากโลกคลับเฮาส์ค่อนข้างมากมีความเป็นมิตรคิดบวกและชอบช่วยเหลือวิเคราะห์และแนะนำผู้คนในวิธีการต่างๆเสมอมีทัศนคติที่ดีต่อผู้คนอย่างเท่าเทียมไม่เคยตั้งข้อรังเกียจเดียดฉันด้วยวลีซ้ำๆสร้างความเกลียดชังต่อใครเลยมีความเชี่ยวชาญด้านภาษาโดยอธิบายคำว่าพระราชทานและอ้างว่านายกเป็นผู้พูดโดยยกตัวอย่างและตั้งข้อสังเกตจากวัคซีนที่ผลิตโดยสยามไบโอไซแอนซ์ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อคนไทยมีความจงรักภักดีอย่างยิ่งโดยได้แสดงความเห็นเมื่อคราวขบวนเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จผ่านผู้ชุมนุมและอีกครั้งที่แสดงความเห็นต่อหมายเรียกของคนเลี้ยงแมวมีความกตัญญูเน้นที่ความรู้สึกไม่ชอบการกราบไหว้แบบไร้เหตุผล รูปที่ฝาบ้านไม่ทราบหมายถึงรูปที่มีทุกบ้านหรือไม่ มีทัศนคติที่ดีต่อสถาบัน รู้จักตั้งข้อสังเกตงบเพื่อสำเนียกตามสวัสดิการที่ดี ไม่ยอมให้ใช้อะไรที่ไม่เกิดประโยชน์ตามที่คนหนีคดีทวิตแนะนำมา สนับสนุนให้ยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีไว้เพื่อปกป้องสถาบันที่มิอาจปกป้องตัวเองได้ โดยมีความรู้เพียงว่าเมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสินคือไม่ผิด แต่ไม่ได้ดูถึงการกระทำผิดซ้ำที่ได้ละเมิดข้อกำหนดการขอประกันตัวว่าเคยได้รับการประกันตัวตามกฎหมายตามสิทธิ์มาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดนายสนธิญาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีบัญชี เฟซบุ๊ก หนึ่งแชร์ข้อความของบัญชีโซเชียลชื่อ เพชรกรุณพลที่โพสต์ข้อความทำนองว่าไม่ต้องหาอะไรมาติดฝาบ้านให้กราบไหว้อย่างไร้เหตุผลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายสนธิญาระบุว่าแม้จะเป็นโพสต์ที่เกิดขึ้นนานแล้วแต่ตนเพิ่งเห็นจากโพสต์ที่มีการแชร์ข้อความดังกล่าวจึงขอให้ทางตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า เฟซบุ๊ก ดังกล่าวเป็นของนายกรุณพลเทียนสุวรรณหรือเพชรดารานักแสดงและว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าหลักสี่จตุจักรพรรคก้าวไกลจริงหรือไม่หากเป็น เฟซบุ๊ก จริงก็ขอให้เรียกนายกรุณพลมาสอบสวนว่าข้อความดังกล่าวหมายความว่าอย่างไรและหมายถึงใครเข้าข่ายความผิดใดหรือไม่โดยขอให้ตำรวจดำเนินการตามกระบวนกฎหมายนายสนธิญายืนยันว่าตนไม่ได้กลั่นแกล้งนายกรุณพลแต่อย่างใดเพียงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะปกป้องสถาบันเมื่อเห็นข้อความดังกล่าวก็รู้สึกไม่สบายใจและหากนายกรุณพลเป็นผู้โพสต์ข้อความลงในโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นสาธารณะก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองและผู้ลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วย
ประเด็นที่หนึ่ง ที่เขาเอามาลง เป็นเฟซบุ๊ก ของคุณเพชร กรุณพลที่จะลงสมัครสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรหลักสี่พรรคก้าวหน้าหรือไม่ พรรคก้าวไกลหรือไม่ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง สิ่งที่คุณพูดคุณเขียน หมายความว่าอะไร และประเด็นที่สามที่ผมร้องมาถึงตำรวจคือรบกวนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดำเนินการสืบสวนสอบสวน ว่าสามารถดำเนินการตามกระบวนการใดๆได้หรือไม่ต่อการเขียนแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามคนหนึ่งคนใดก็ตามจะลงมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ที่เป็นคนของประชาชนต้องมีการตรวจสอบ ธีระเจนจาคะทำผิดมาแล้วสามสิบปียี่สิบกว่าปี ก็โดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียราชร้องจนกระทั่งว่าตกจากตำแหน่งหน้าที่ วันนี้ผมจึงเรียกร้องว่า เพจ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวที่เขียนข้อความดังกล่าวนั้น เป็นของคุณเพชรการุณพลหรือไม่ ถ้าเป็นคุณหมายความว่าอะไร และเจ้าที่ตำรวจจะต้องดำเนินการตามกระบวนการพิจารณา